รู้หรือไม่ครับว่าคนที่ใช้โรลออนนะครับ ถ้าหากเรานะครับไม่ทำความสะอาดหัวลูกกลิ้งนะครับ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะครับ จะยิ่งทำให้เรามีกลิ่นตัวเพิ่มมากขึ้นครับ สาเหตุที่ผมพูดอย่างนั้นนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าเมื่อไหร่นะครับที่เราอาบน้ำใช่ไหมครับ เราก็เป็นคนมีกลิ่นตัว เราก็ต้องใช้ลูกกลิ้งนะครับในการกลิ้งเพื่อดับกลิ่นกายใช่ไหมครับ เราก็กลิ้งกลิ้งไปครับ แน่นอนอยู่แล้วครับว่าการทำความสะอาดร่างกายนะครับ บางคนทำความสะอาดร่างกายได้ไม่ดีนะครับ หรือทำความสะอาดร่างกายได้ไม่หมดจดพอนะครับ ก็ทำให้กลิ่นนะครับติดค้างครับ ไม่ว่าจะเป็นขนรักแร้ ตัวของรักแร้ ผิวรักแร้ครับ หรือว่าจุดอื่นนะครับ เวลาที่ลูกกลิ้งนะครับถูกกลิ้งไปนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ เขาก็จะติดในส่วนที่มันเป็นเหงื่อเรากลิ่นตัวเราครับที่ตกค้างอยู่ครับ ติดบริเวณลูกกลิ้งครับ เข้าไปภายในบริเวณของสารระงับกลิ่นกายครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไร มันก็จะนำพาพวกเอาแบคทีเรีย พวกกลิ่นตัวครับ เข้าไปสะสมครับ ทุกๆ ครั้งที่ใช้ก็สะสมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราไม่เคยล้างลูกกลิ้งไง พอสุดท้ายครับ